สวัสดีครับ วันนี้ช่องรีวิวอาการเสียเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับผมก็จะมารีวิวนะครับ อาการ เครื่องซักผ้าสองถังนะครับ ลูกค้าแจ้งว่าไฟดูด นะครับ เอ่อ ตอนนี้นะครับก็คือ ต่อจาก ทริปที่แล้วนะครับผมทริปที่แล้วนะครับ อาการ เดียวกันนะครับผมแต่ทริปที่แล้วจะเป็นถังปั่นแห้ง น้ำรั่วนะครับผมแต่ทริปนี้นะครับผม กรณีที่ เราดู ถังปั่นแห้งแล้ว น้ำไม่รั่ว ลูกยางสภาพยังปกตินะครับ แต่ลูกค้า ซักแล้วไฟยังจับแล้วไฟยังดูดนะครับผมก็คือให้สังเกตมอเตอร์ปั่นแห้งนะครับ ที่ให้สังเกตตัวมอเตอร์นะครับ ถ้าถ้ามอเตอร์เป็นสนิมอยู่ด้านเดียวนะครับ แสดงว่าโดนน้ำส่วนหนึ่งนะครับ น้ำส่วนนั้นมาจากไหนนะครับน้ำส่วนนั้นก็มาจากฝั่งเฟือง เฟืองตัวนี้นะครับ มาจากเฟือง นะครับ บางทีเฟืองเขา สึกนะครับเฟืองสึกแล้ว ทำให้น้ำหยดนะครับ พอน้ำหยดนะครับเฟืองตัวนี้หมุน พอหมุนปุ๊บ น้ำก็จะเหวี่ยงมา โดนมอเตอร์ โดนขั้วไฟมอเตอร์ปั่นแห้งนะครับผม นะครับ ก็ เราสังเกตดูรอบๆตัวถังก็ได้ด้านในนะครับถ้าเป็นหยดน้ำ ถ้าเป็นหยดน้ำเล็กๆรอบๆถังแสดงว่าถังรั่ว ตอนนี้รอบนี้จะเป็นถังซักนะครับผมกรณีที่ถังปั่นแห้งปกติ นะครับเราก็มาดูถังซักแล้วเอาน้ำใส่เครื่องนะครับ แล้วก็ให้ ครับใส่เครื่องแล้วก็ขังน้ำขังน้ำไว้สักสิบ สิบถึงสิบห้านาทีแล้วก็ดูนะครับถ้าว่าเริ่มหยดแสดงว่า เฟืองตัวนั้นชำรุดแล้วนะครับให้เปลี่ยนนะครับผม ก็ ส่วนมอเตอร์ ปั่นแห้งนะครับ ควรที่จะ ถ้ายังใช้งานได้นะครับ ก็ควรที่จะ เอา โบลมนะครับฉีดเป่าเข้าไปนะครับหรือว่าเอามอเตอร์มาตากแดดนะครับเพื่อความชัวร์นะครับเพราะว่าบางทีความชื้นมันค้างอยู่ในขดลวด นะครับ แล้วก็ หลังจากเป่าแห้งเสร็จแล้วนะครับควรที่จะ เอาโซเนกฉีดเข้าไปในมอเตอร์เลยนะครับ ฉีดเข้าไปให้โดนทองแดงได้เลยนะครับเพื่อป้องกันการเกิดขี้เกลือในอนาคตนะครับ ก็เป็นเทคนิคของเรานะครับผมที่เราทำไปก็โอเคใช้งานได้ดีไม่มีปัญหาตีกลับนะครับ ย้ำโชเนกต้องฉีดเข้าไปในขั้ว ฝั่งในขดทองแดงที่ เอาโซเน็กฉีดเข้าไปในรูพวกนี้ได้เลยนะครับ ฉีดเข้าไปได้เลยนะครับฉีดให้โดนทองแดงฉีดเยิ้มๆได้เลยเพื่อป้องกัน เพราะว่าถ้าขดลวดมี มีคราบน้ำมันนะครับเขาก็จะไม่เกิดขี้เกลือนะครับผมแล้วก็ ควรต่อสายดินให้ลูกค้าด้วยนะครับผมก็เปลี่ยนเฟืองเสร็จต่อสายดินนะครับ ก็ ทำความ สะอาดมอเตอร์ไล่ความชื้นนะครับผมฉีด โซเน็กเข้าไปนิดนึงนะครับก็ จบการ ของอาการตัวนี้นะครับผม อย่าลืมนะครับสายดินลูกค้าถ้าไม่ใช้นะครับไปส่งลูกค้าควรต่อให้ลูกค้าทุกครั้งนะครับผม การต่อสายดินทิปง่ายๆก็ในทิปตัวหน้านี้ที่เราได้รีวิวไว้แล้วนะครับผมก็ สำหรับทริปนี้นะครับถ้ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ก็ถ้ามีเทคนิคอะไรใหม่ๆเราก็จะมารีวิวกันทางช่องนี้นะครับขอขอบคุณครับ